เขาเนี่ยเขาจะมีอยู่เขาจะทำของเขาเองนะคะ
ไปยืนนั่งไหนก่อนแม่ยืนนั่งไหนก่อน
ยืนไหนก่อนค่ะ
ไปยืนนั่งไหนก่อนโอ้ว่ามันท่องเท่า
เดี๋ยวอาจูอาจูขวัญมานี่ที่ว่าที่ที่นั่นน่ะ มาแล้ว เบาใช่ไหมค่ะจะฝ่าแตกนะคะจะฝ่าแตกให้เขาเลือกมาตอนจะคอยแตกสาวนะคะ
มันคืออะไรอย่างก่อน
เป็นพระเอกของเขาธรรมดา
สาวท่อมมันอยู่นั่นเมืองเลยไหม
มันจะมีดนตรี
อย่างมากคนเจ็บขา
เออ
ดังเด้อติ๊กต็อก
ไม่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 
คู่เดิมค่ะ
มันติดลิขสิทธิ์จะเป็นดนตรีลำนี่แหละเพื่อกับฟอนไปพ่อผู้ใดคลองแล้วก็ดึงมาไหวเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วก็มาอยู่ฟังจากของคือเก่าเข้าใจปะคะ
เดี๋ยวเขาจะเล่นให้ดูอยู่เหรอคู่แรก
ทำความรวดเร็วให้เร็วที่สุด
คู่แรกก็น่าจะเป็นพี่แก้มอยู่หรอพี่แก้ม
ทีละสองดีกว่า ทีละคู่เลยนะ ตามลำดับเลย ทีละคู่ยางซองก็ได้เป็นยิ่งบ่เป็นยางไปเอาเขาเลยเด้แต่ซองมาก่อนผู้ใดดีเออใช่
คู่อัน
แต่ไม่ต้องนานเข้าใจไหมคะ
คู่แรก
ไปทีละสอง
แก้มมาฝ่ายฝ่ายเรา
ก่อนสวยๆไป
หนูเราไอ้
ใช่พอเอามาแล้วปุ๊บเอามาไหวเสด็จพ่อเสด็จแม่
ปอมแปมชมพู่
แล้วก็ไปนั่ง
แล้วก็พี่ใช่ไหม
สั่นสองกับสั่นสามนั่งเรียงกันไว้นะคะอ้าวผ่านไปตอนเลือกคู่พ่อรับไปรับไป
มันจะเหลือเหลือใครคราวนี้เหลือ
พอพอเอาเลยค่ะ
เอากับใครอีก
เอาเลย
สองคนเหรออะเหลือคนหนึ่งแล้วเหลือคนสุดท้ายก่อน
ให้แกซ้อมก่อนเอาพ่อซ้อมเลย
เอาจะนี้จะฉากจะซ้อมนะจ๊ะ
ซ้อม
ตอนนี้
เขาทางขุน
ครูค่ะ
เขาอยู่ทางขุนเวทีมันอยู่ทางนี้หันหน้าทางนี้ไหมเขาเขาทางนี้
เลือกนะคะที่บอกนะผู้ชายก็ขอผู้ชายนะคะ
มาอยู่ตั้งปีแล้วบอมาเป็นออกเลยคือออกมา
เขามาอยู่นี่แล้วมันบ่
แม่ลืมตัวไปชั่วคณะว่ามันเรื่องเจ้าของ
บ่แม่นเจ้าอยู่ตอนนี้อยู่ไหนมันบ่แล้วก็เจ้าแล้วก็คอย
คุณมุนเบอร์เอ้ยว่าเขาชาก้อนโอ้ยอีผากมึงไปถอดออก
เอาเลยติดประกาศเลยสิ
อามานี่ยังก็เป็นผักบวชนี่รัก
เล่นหลายตำแหน่ง
เป็นตะเปลืองเนาะ
พระเจ้าค่ะ
ที่พ่อไปตีข้อน้องเปล่าต่ำหัวมุม
พาหลายคน
คนในกลุ่ม
โอ้จากร้อยเอ็ดเจ็ดหัวมองตอนนี้ใจหนุ่มใจจะขันมาเต็มราชวังหลวงกินกาแฟเปียงกาแฟเบิดใกล้หลายละพวก
เสียงเลยเหรอ
พร้อมแล้วเช่นเราคือทองพะโลงได้เลย
ไปเสนามาเชิญองค์ชายจากต่างบ้านต่างเมืองเฝ้าเขาเสด็จพ่อเสด็จแม่เฮา
ถ้าได้ประชุมอยู่ติเบิดเหรอ
ขออัญเชิญองค์ชาย
เครื่องเบียกมันเครื่องมันเครื่องข้างหรือไม่ยัง
อันเชิญป้าตีมันเป็นพระพุทธ
เชิญองค์ชาย
อันเชิญไปนะ
เขาเฝ้าเสด็จพ่อได้รับบัตรนี้
เขาเขาเสด็จพ่อจะปฏิ
อันเชิญป้าเสียไปแนวไร
เลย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 
มากันหมดแล้ว
พระเจ้าค่ะ
มากันคนบนเราหรอ
ฮะเดี๋ยวมอมฉันจะพาองค์ชายจากต่างบ้านต่างเมืองถวายบังคมองค์ชายทั้งหมดแถวตรง ถวายบังคมเสด็จพ่อลูกกับพระกันครับ
พร้อมกันสามสี่
ถวายบังคมพระค่ะ ชื่อว่ารอเราเอากัน
เบิดเท่านั้นพะยะค่ะ
ต้องเฮ้ยองค์ชายเขามาหอมแล้วลูกบ่ลูกสาวเขาเมื่อกี้เรียกทางลูกสาว
กระดิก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 คือปลากระดิกในน้ำเลยเพคะ
สั่นไปหมดแล้วไหมคะ
พระเจ้าค่ะ
ก็เป็นการเสียเวลา
พาลูกไปเลยไหมเอาตอนนี้ได้บ่ไหมคะเออจะปาดเจ้า
หามาต้องการของ
เดี๋ยวแน่ เออ
วันนี้มีกำหนดการมาจะทำพิธีสยมพรพร้อมกับพิธีสมรสของพระธิดา
พร้อมกันกับพี่แก้ว
เมื่อนี้พิธีสยุมพรพร้อมกับพิธีอภิเษกสมรสของพระธิดาทั้งเจ็ดเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นวินาทีไต่โปนแต่แต่แต่
เออตอนหยวดตอนเดือครูหยวด
เอาบัดนี้มึงกลับมาทำแม่ไปยืนที่เกิ้งเลยเลยอยู่
พาประจำทุกคนบ่คือกันเด้หามเลียนแบบกันพร้อม
เอาเลยก็เรียก
ให้เกียรติเจ้าไปเลือกก่อน
หามแอบ
เบิ่งดีๆนะลูก
บทนี้บ่มีบทนางเอกมีแต่พี่บ้าผู้ใดแอบบ่ได้เกิดบอกไว้ก่อนแอบเรียบร้อยบ่ได้เกิดบอกไว้ก่อนสำนั้นแบบตรงในบทมันคือองค์หญิงเมืองนี่ขาดของแห้งที่ไปบวชนั่นเห็นบ่นั่นไปเราสองสาวเข้าไปพร้อมกัน
เอาคุณเด็กเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอปแมนนะแอปแมนเลยเหรอ
พี่ขายของเลยเหรอหมาสิ
ไปทีละสอง
พี่มาคนเดียว
เอาตัวนี้ดอกมันจะขยันมันจะไม่ได้รับไม่ได้นอน
บางอันนี้บางอันนี้ถ้าเราพูดกระเดาโชคกันได้หน่อย
เออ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 
ขายของขายของ
เออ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 
เดี๋ยวเราว่าเปลี่ยนบัดนี้
เป็นตะมวนนะไหมคะ
บอสมบอ
หมอไหมคะหมอสม
บอกกันไปก่อนแม่จ๋าหมอสมบ่ไปค่ะเสด็จแม่หมอสมเป็นหมอเสด็จ
ไปไปค่ะไปไปค่ะ
พี่สีค่ะลูกถึงคิวแล้วลูก
ทำไมบ่ไปค่ะเหลืออะไรไหมคะไปเบิ่งแต่จะถ่ายมากพี่แม่นบ่กะรอดเลยไหมคะ
นี่ก็จะมาแต่ญี่ปุ่นตัวนี้
โอ้ยผู้นี้เหยือปวดไปค่ะบ่เอาไปค่ะ
ทำไมหัวหยิกหยองตรงนั้นจะหยองไหมคะ
อุ้ย
เก๊กไว้เก๊กไว้เก๊กไว้
อันน้องหนูซื้อสารพีมาค่ะสารพีไม่ได้เลือกยากเลยสารพีมักมาดแบบนี้เหรอไปคะถึกใจไปคะ
อันนี้เขาเลือกแล้วเขาต้องกลับไปอยู่พ่อใน
เออเลี่ยงตามอันนั้น
สองคนมานี่ไป
เลี่ยงตามมันอายุเลี่ยงตามอายุของ
เข้าไปมาคมก่อน
ถวายปุ๊บแล้วค่อยมานั่งนั่งเรียงตามที่เรายืนกันนั่นแหละเอามาต่อคิว
อันผู้นี้เขาบอกจากกันเนี่ยพอแข่งกัน
ไม่นานนะลูกฟ้อนไปแล้วก็เลือกไป
นั่งทีละห้องทีละห้องมาผีหูห้อง
ทำไมสูงจังเลยเกิดปีไม่เศร้าเหรอ หรือว่าเป็นบันไดเหรอถ้าที่แล้วเป็นบันไดเหรอ
ได้แล้วเด้อ
ได้ละตีมึงแค่ขาตั้งกล้องมันก็สูงกว่าข่อยแล้วอะชีวิตกูตดค่ะ
ได้แล้วไหมคะเด็ดพ่อเด็ดแม่
กินหอมเลยค่ะแสดงว่าเนื้อคู่
ได้แล้วไหมคะ
ดูผิดปาดเพิ่งที่หลังมันอยู่อะไร
อ่าพระองค์ใส่ใส่จมูกเลือกคู่แล้วพี่คะ
เปิด
มันคุ้นๆนะพี่คะ
เอ๊ะมือใส่บาย
เราจะได้ใส่แล้วเราจะได้ผุดผุดผุด
รถ
รออย่างอยู่ล่ะลูกว่าเลยเขาจะไม่ถูกข้องกันหมดแล้วแล้วรจนาของแม่กับแล้วรจนาลูกเสด็จแม่เสด็จพ่อเราอย่างอยู่เป็นตื่นเต้นดีใจเลือกว่าถือกว่าลูกหลานเป็นยังไง
เดี๋ยวของฉันมันท่านได้พร้อมฉันมันท่านได้
อ๋อก็ไปซ้อมปกติเลยค่ะ
แต่เรานี่ตลกสิเลนนะนะเสด็จแม่บ่บ่บ่เห็นที่ชุ่มเหลียอยู่นี่มีแต่กระเทย
อ๋ออันนี้
นี่อยู่นั่น
อามา
เธอมายืนอย่างนี้เลยจ้ะ
อุ๋งอิงมานี่ค่ะ
หมายความว่าองค์ชายที่มาจากต่างมาต่างเมืองเนี่ยผู้ถูกองค์ต่างๆหรือว่าทุกคนเดียวเลยทีเดียว
อีหยังวะ
อีเวอร์นี่แหละพระเจ้าค่ะ
หมายถึงว่าองค์ชายมากันหมดมีแค่นี้ที่
องค์ชายจากต่างบ้านต่างเมียงชุ่มเหลียอยู่นี่มีแต่กระเทย
แม่นเป็นมีแต่กระเทยอ้อยต้อย
จะได้ระบาดนี่พระเจ้าค่ะ
คนเดียวนั่นแหละ
เจ้าว่าเป็นกระเทย
เอาบ่บอกจะได้ดากบินแล้วแอวอยู่นั่นน่ะจะแม่กระดานตัว พวกเจ้านี่ มานี่มีอีหยังแต่เก่าแม่ก็ว่ามีจุดมุ่งหมายอีหยังจังเข้ามาในเมืองเรา
ใช่คือบ่
มาแต่แม่ล่ะผู้บอกใช่กระเทย
เอาแม่องค์ชาย
ใช่กระเทยของใช่
ใช่กระเทยมาแตกสาวจะบาดแม่พวกเจ้าแม่นบ่พวกเจ้ามีจุดมุ่งหมายอีหยังเข้ามาในเมืองของเรานี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นนะเจ้าผู้รู้จักว่าเป็นกระเทย
เฮ้ยจากนี้แล้วแอวอยู่พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
นี่พวกเจ้ามีจุดประสงค์จังได้มาบ้านเมืองเราตอบเรามาเดี๋ยวนี้
เอเอ
ว้ายพระองค์ไหมคะ มีเอเอมนะไหมคะ
สบายเป็นคมเลยค่ะเด็ดพ่อเด็ดแม่
อุ้ยหวานพ่ออีก
ถ้าเด็ดพ่อเด็ดแม่มอมฉันเนี่ยนะบ่บังคับ หญิงน้อยหญิงกลางมาเนี่ยนะ ไม่มานะคะเนี่ย
เด็ดแม่ไหมคะ
ไม่มานะคะเนี่ย
บอกความเดียวกันนะ
สวยๆแบบผู้ฉันเนี่ยนะ
เป็นบาปน้องแต่พี่วัดเห็นว่าคือ
ผัวเพคะ สวนลูก
เล่นได้สองบทบาท
บอกไม่กันนะ
สวน
ไม่มานะคะเนี่ย
ไม่มาแล้วค่ะ เอ้ยสอนไปสอนไปสอนไป
เสด็จพ่อก็ได้
จะได้กับพี่กันเอาแล้วเอาไปกินกันเองคือฟังคุณป้าสักทีฟังคุณ
เสด็จพ่อ
หลายหลายเธอ
เออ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 เอา
ต้องต้องต้องสอนเอาอีก
ว้าวพี่เปาชายแท้วันนี้เล่นได้สมบทบาทมากเลยเป็นชายแท้บ้า
เพราะว่าตาย
เอาละเอาละ
โอ้ขี้หมูแม่ทั้งเดือทั้งหอม
เอาที่นี่สนี่นะพอพี่นะของคนแฟนคลับ
โอ้
พี่เปาชายแท้แต่ว่าวันนี้เล่นได้สมบทบาทมากเลย
เคยเล่นแต่ปีก่อนเหรอเนาะ
เอาละเอาละ
ใหญ่ไอ้กีแล้วก็ลางดาก พี่ปอบอกไม่ พี่ปอบอกไม่ใช่แนว ปีนี้คงไม่มีใครกลืนใส่นะมีกระเทยกับกระเทยนะ
ถ่ายทุกคน
อ๋อ
ก็ไม่กึ่งหรอกเขาขึ้นเขาไปแล้ว
ขวัญ ซูเอาขวัญไปเป็น
มันบ่บ่บ่ซูมเด้
ซ้ายซูเอาไปขายต่อ
ปล่อยเป็นเล่นอะเล่นกว้างไหม
เอามาขวัญไปจับนะ
ไกลๆนะ
ขวัญไปเอาเอาลูกซ้ายกูมาขาย
เกี่ยงทุกคนเกี่ยงทุกคนกล่องนี้
ล่าสุดผัวดิฉันเป็นรจนาค่ะ
เตรียมก้อนบอกกูก้อน
รจนาใจนี่ว่า
น่าเสียบักกดมาเล่น
รจนามาหลงเพอ
อีกผู้หนึ่งเนาะ
กูกระงอหน่อยไป
อยู่นี่
เอาตี
ใส่
รจนามาลงเพอพวกของนางมาบอกต่อ
เจอ บ่แมนบ่แมน
ไปบัดนี้
แล้วแล้วบอกเพคะ
รจนามาหลงเพอเห็นชายงามเหลืองอลำ
เห็นชายงามเหลืองเออเฮอ
งอหน่อยมาใส่
โอ๊ยนางเอกปอมแปมบอกว่าอยากจะพระโอก
โอ้ ได้กินเลยเหรอมันหอมเนาะเหมือนอยากบินไปกิน ไปลาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย